ดูข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ แมนยูครับเผยซีซั่นก่อนเนี่ยกวาดรายได้กว่า 666.5 ล้านปอนด์ครับแต่ยังขาดทุน 6 ปีติดนะครับ ได้เยอะนะแต่ก็ถ้ามองภาพรวมแล้วก็ยังถือว่าขาดทุนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเผยผลประกอบการว่าพวกเขาเนี่ยกวาดรายได้เข้าสโมสรกว่า 666.5 ล้านปอนด์ในฤดูกาลที่แล้วครับแม้ไม่ได้ไปเล่น UCL แต่ก็ยังขาดทุนเป็นปีที่ 6 ติดต่อกัน แมนยูครับจบอันดับ 15 ในฤดูกาลที่ผ่านมาถึงนั้นนะครับพวกเขายังกวาดรายได้ไปถึง 666.5 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสโมสรครับหลังมีรายได้เพิ่มขึ้นในส่วนของวันแข่งขันและจากโฆษณา รายได้จากวันแข่งขันเพิ่มเป็น 160.3 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นสถิติสำหรับสโมสรอังกฤษขณะที่รายได้จากโฆษณาเพิ่มขึ้นเป็น 333 ล้านปอนด์ช่วยทดแทนการขาดรายได้จากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเพราะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ตามครับซีซั่นก่อนปีศาจแดงแมนยูยังขาดทุนไป 33 ล้านปอนด์ซึ่งถึงแม้จะลดลงจาก 113.2 ล้านปอนด์ในปีก่อนหน้านี้แต่ก็ยังเป็นการขาดทุน 6 ปีติดต่อกัน นอกเหนือจากนี้ครับสโมสรยังคาดการณ์ว่ารายได้สำหรับฤดูกาล 2025-2026 หรือว่าฤดูกาลนี้จะลดลงมาอยู่ที่ระหว่าง 640 ล้านปอนด์จนถึง 660 ล้านปอนด์อยู่ในช่วงนี้นะครับ 640 ถึง 660 เนื่องจากไม่มีฟุตบอลยุโรปให้ลงเล่นในซีซั่นนี้นะครับ นับตั้งแต่เซอร์จิม แรดคลิฟเข้ามาบริหารสโมสรนั้นครับแมนยูก็ใช้มาตรการลดค่าจ้างค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ย หลากหลายแนวทางเลยเพื่อให้สโมสรแมนยูกลับมามีกำไรอีกครั้งหนึ่งนะครับ การปลดพนักงานราวๆ 450 คนและการที่ทีมเนี่ยไม่ได้เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกทำให้ค่าจ้างที่สโมสรต้องแบกนั้นลดลงมาเหลือที่ 313.2 ล้านปอนด์นับว่าน้อยสุดตั้งแต่ฤดูกาล 2019-2020 และพวกเขาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมราวๆ 36.6 ล้านปอนด์นะครับหลังปลดเอริก เทนฮากแล้วก็สตาฟโค้ชของเขาออกจากตำแหน่งเช่นเดียวกับการปรับโครงสร้างฝ่ายบริหาร ก่อนหน้านี้ครับแรดคลิฟเผยว่าสโมสรเสี่ยงพบปัญหาเงินหมดคลังภายในช่วงคริสต์มาสหากพวกเขาไม่ลดค่าใช้จ่ายของสโมสร เงินสดสำรองของแมนยูครับอยู่ที่ประมาณ 86.1 ล้านปอนด์โดยนับถึงสิ้นเดือนมิถุนายนแต่ก็หลังจากแรดคลิฟอัดฉีดเงินของเขาเนี่ยเข้ามา 80 ล้านปอนด์เมื่อช่วงต้นปีก็ถือว่าพอประคับประคองเส้นทางไปได้นะครับ อย่างน้อยก็ได้มา 666.5 ล้านปอนด์แต่ก็ยังถือว่าขาดทุนอยู่เล็กน้อยนะครับ ราชันชุขาวมาดริดครับอุทธรณ์ใบแดงดีนฮอเซนไม่ผ่านติดโทษแบน1เกม เรอัลมาดริดครับอุทธรณ์ใบแดงของดีนเฮาเซนไม่สำเร็จครับส่งผลให้เขาต้องติดโทษแบน1นัดนะและจะพลาดการเจอกับเอสปันยอลสุดสัปดาห์นี้ ดีนเฮาเซนครับโดนใบแดงในเกมที่มาดริดเนี่ยพบกับเรอัลโซเซียดาดเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วครับทำให้สโมสรยื่นอุทธรณ์ใบแดงดังกล่าว กองหลังทีมชาติสเปนอย่างดีนเฮาเซนครับโดนไล่ออกในจังหวะตัดฟาวล์ใส่มิเกลโอยาซาบาลครับก่อนหลุดเดี่ยวและจากนั้นนะครับชางกิลมาซาโน่ผู้ตัดสินในสนามเนี่ยมองว่าเป็นการขัดขวางโอกาสทำประตูที่ชัดเจนจึงเลือกควักใบแดงให้กับดีนเฮาเซน เรอัลมาดริดครับอุทธรณ์การตัดสินของกิลมาซาโน่นะโดยแย้งว่าจังหวะนั้นยังมีเอแดงเมตาวิ่งประคองมาอีกคนและไม่ควรมองว่าโอยาซาบาลเนี่ยจะได้โอกาสทำประตูแบบชัดเจน อย่างไรก็ตามครับคณะกรรมการด้านระเบียบวินัยของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนปฏิเสธการอุทธรณ์ของเรอัลมาดริด และยึดคำตัดสินของผู้ตัดสินส่งผลให้ดีนเฮาเซนเนี่ยโดนโทษแบน1นัด คณะกรรมการระบุว่าพวกเขาเนี่ยต้องยึดตามรายงานการตัดสินของผู้ตัดสินยกเว้นเสียแต่ว่าพบความผิดพลาดอันชัดเจนจริงๆ ทางด้านหน่วยงานฝ่ายเทคนิคของผู้ตัดสินอย่าง CTA ครับยอมรับไว้ก่อนหน้านี้ว่าดีนเฮาเซนควรโดนแค่ใบเหลืองแต่ก็ปกป้อง VAR ว่าสาเหตุที่ไม่เข้าไปแย้งผู้ตัดสินเป็นเพราะไม่ใช่จังหวะความผิดพลาดอันชัดเจนนะครับที่ไม่เข้าไปแย้งโฆษกของ CTA บอกว่า VAR เข้าไปแทรกแซงเพียงแค่จังหวะที่เกิดขึ้นความผิดพลาดแบบที่มันชัดเจนจังหวะนี้เข้าข่ายการตัดสินที่เราเรียกว่าปัญหาที่ออกได้หลายหน้าเพราะมีการตีความมากกว่าแบบเดียวการตัดสินควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินหลักและ VAR ปฏิบัติอย่างถูกต้องด้วยการไม่เข้าไปแทรกแซง อย่างไรก็ตามครับมาดริดจะยื่นเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์อีกทีเพื่ออุทธรณ์ผลการตัดสินและหวังว่าจะมีดีนเฮาเซนให้พร้อมลงสนามเจอกับเอสปันยอลนะครับ เรื่องแบบนี้มาดริดไม่ยอมอย่างแน่นอนนะฮะ เรอัลมาดริดจับตาสถานการณ์ของวิลเลียมซาลิบากับอาร์เซนอลครับ ข่าวสารนะครับมาดริดนะครับยังคงจับตามองสถานการณ์ของวิลเลียมซาลิบาเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสของทางอาร์เซนอลครับ มาดริดครับแสดงความสนใจซาลิบามาอย่างต่อเนื่องนะและรู้สึกว่าซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีและก็เหมาะสมในการยื่นข้อเสนอไปให้อาร์เซนอลพิจารณาหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่เกิดขึ้นนะครับตามรายงานของคอร์ดอัพไซด์วิลเลียมซาลิบามีสัญญาในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับถึงปี 2027 ดังนั้นค่าตัวของซาลิบาจะลดลงฮวบเลยนะครับเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันเพิ่มขึ้นหากไม่สามารถเจรจาคุยสัญญาใหม่กับวิลเลียมซาลิบาได้ แต่รายงานก็บอกว่ามาดริดมองซาลิบาเป็นการเสริมทัพสำหรับอนาคตและไม่ได้กดดันที่จะต้องคว้าตัวในปี 2026 ดังนั้นหากถูกอาร์เซนอลปฏิเสธข้อเสนอกลับมามาดริดก็พร้อมที่จะรอเซ็นฟรีหลังจบฤดูกาล 2026-2027 นะครับ นี่คือแผนการที่มาดริดวางเอาไว้เหมือนที่ทำกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลมาแล้วแต่การวางแผนทั้งหมดเนี่ยจะพังลงทันทีหากซาลิบาต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอล นอกจากมาดริดแล้วครับเปแอสเชก็จับตามองสถานการณ์ของวิลเลียมซาลิบาอย่างใกล้ชิดอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะฮะสำหรับสถานการณ์ของวิลเลียมซาลิบา โอ้จบยังไงนะถือว่าจบยังไงนะครับแต่เรื่องสัญญาใหม่เนี่ยคล้ายๆกับทาง โกนาเต้นะครับแต่โกนาเต้เนี่ยถึงซัมเมอร์หน้าเท่านั้นนะครับตอนนี้คือในสัญญาปีสุดท้ายละถ้าไม่ต่อสัญญาเนี่ยมีสิทธิ์จะเสี่ยงย้ายฟรีเลยนะครับโอ้โหน่าสนใจมากๆครับทั้งโกนาเต้วิลเลียมซาลิบานะ มาดริดก็ถือว่าหมายมั่นปั้นมืออยากจะเซ็นฟรีอยู่แล้วครับชอบของฟรีนะขณะที่เป็นทีมแบบยักษ์ใหญ่เลยนะสำหรับทางมาดริดนะครับเงินถุงเงินถังเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าไม่ต่อสัญญาเนี่ยมาดริดก็รอจ้องอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ไปดูข่าวสารของโทมัสปาเตกันหน่อยครับปาเตขึ้นศาลปฏิเสธข้อหาข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะครับ โทมัสปาเตครับมิดฟิลด์ของบียาร์เรอัลครับเดินทางไปขึ้นศาลในอังกฤษวันนี้ครับและทางโทมัสปาเตเนี่ยก็ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาข่มขืนแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาว3คนนะครับ ดาวเตะวัย32ปีอย่างปาเตครับโดนตั้งข้อหาข่มขืนเนี่ย5กระทงแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศ1กระทงในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังมีการสอบสวนเรื่องนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 แล้วนะครับ ข้อกล่าวหาที่ปาเตพบนั้นนะครับเกิดขึ้นกับหญิงสาว3รายที่ร้องเรียนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงปี 2021-2022 ระหว่างนักเตะยังเล่นอยู่กับอาร์เซนอล กฎหมายของสหราชอาณาจักรนะครับทำให้ชื่อเสียงของปาเตไม่ปรากฏเมื่อมีรายงานข่าวเรื่องนี้ออกมาจนกระทั่งมีการตั้งข้อหาในวันที่ 5 กรกฎาคมหลังเขาหมดสัญญากับอาร์เซนอล จากนั้นแข้งชาวกาน่าอย่างปาเตเนี่ยย้ายไปอยู่กับบียาร์เรอัลแบบไม่มีค่าตัวเนาะและเขาก็เดินทางกลับมายังลอนดอนเพื่อลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคืนวันอังคารที่ผ่านมา และในช่วงเช้าวันนี้ครับโทมัสปาเตก็เดินทางไปขึ้นศาลพร้อมกับปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดก่อนจะมีการนัดวันพิจารณาคดีความกันใหม่ในวันที่ 2 พฤศจิกายนปีหน้านะครับ ปาเตเนี่ยไม่ได้ถูกสั่งห้ามจากการลงเล่นฟุตบอลในระหว่างที่ประกันตัวนะแต่จำเป็นต้องแจ้งให้ตำรวจทราบล่วงหน้า 24 ชั่วโมงหากเดินทางข้ามประเทศและห้ามติดต่อกับผู้ร้องเรียนไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับ ก็ถือว่าปฏิเสธข้อหาทั้งหมดนะครับว่าไม่มี การข่มขืนหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศนะครับยืนยันตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับสำหรับโทมัสปาเตอันนี้ก็ต้องไปรอติดตามรอดูกันอีกทีนะฮะว่าจะจบยังไงครับขึ้นศาลก็ไปไต่สวนกันต่อในรอบต่อไปครับ พิจารณาคดีความกันยาวๆเลยสำหรับปาเตนะ